หายายไป ไปให้ยายอุ้มไป
มา มา
เร็ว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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะโดดดงดง
ต้องมีพ่อแม่กับมันตัว
พุ่น พุ่นน่ะเอ้ยเห็นไหมให้ยายมาเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าพี่พี่ต้องการจะพา
สิลง สิลงอย่างเดียว พุ่นผู้ใดมาพุ่นผู้ใดมา
เอาเงินแรกต้องการมันจะเอาเงินก่อนจะถ่ายรูปกัน
เออ
อย่าเฝ้า
มาเลยมา
เฮ้ยโทรมาหาเจ้าใส่ใจอย่าต้องมารับ
เออ
เอาผมว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์มาลงมาแค่เองไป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 หาบิงมันไปเฮียนบิงปะเฮียนบิงปะ
เอาพี่เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เอาบอนี่เอาบอนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปซะก่อน
่ อ่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนี่เยอะถ่ายหยังนั่นถ่ายหยังนั่น
เบิ่งยิ้มหวานซะก่อนยิ้มหวานก่อนอ่ะยิ้มห่นึ่งสองสาม
อ่ะยิ้มหวานหนึ งไอ้ สองสาม อ่ะยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานตาหวานตาหวานตาหวานก่อนเบิ่ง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 
ยิ้มนี่ อันนี้อันนี้ นี่ นี่บุญอ่ะจ้าสวยก่อน
อย่าฝ่ามันเด้ออย่าฝ่ามันเด้อผิง
เออบ่ใหายเด้อบ่ใหายเด้อ
อย่าฝ่ามันเด้อเอาไหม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 
อ่ะยิ้มสวย
อ่ะยิ้มสวยๆไว้
อ่ะยิ้มสวยๆจ้าพร้อมจ้า
ยิ้มสวย สุจ้าเอาสุจ้าเร็วสุจ้า
จ้า จ้าแล้ว
เร็ว
เร็ว
สุจ้าโอเคโอเคโนโนโอเคแล้วโนโนโอเคแล้วไปซาเล้งมาใหญ่ไปไปไปต้องหันกี่นั่นไป
เออ บ่ต้องให้เลย
ไอ้ไว้ไอ้ไว้
มันจะเอาจริงเอาจังไม่เห็น
อ่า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 จ้า
สุจ้าสุจ้า
จ้าเอ้ย
สุจ้า
ไปสู้ๆสวยเด้อ FC FC ส่งมาให้
อ่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวาน จ้าหันตัวเร็ว
ให้น้องอุ้มว่าซั่น
อ่ะสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุก่อน
อาสาธุก่อน สาธุ
มันอย่างเป็นอันนี้พิงว่าจะเอาจริงเอาจัง
เออบัดเรื่องซี่น่ะนะมึง
เอ้
อื้อยิก
ยเห็นมา
ยิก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 มันยิกยิกให้มันให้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 
เอ้ยยิงเลยยิงเลยมันหายยิงเลยยิงมันเลย ยิงมันเลย ยิงมันเลย
ยิกให้มันให้
ยิงมันเลย
ไปไปกินหมูกระทะเนาะไปไปบ่ไปไป
อ่ะไปสุจ้าเอาไปหิงสิบห้าขีดเอารถมาผิง
เออ ไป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 
เอารถมาเอารถมา
ไปโอ้ตีอื้อยิกยิกยิก
ว้ายหินมายืนพี่มายืนพี่ถ้ายืนพี่เอาไหมยืนไหม
อืมคักเนาะ
ยืนไหมเอาไปซาซาเลงไปแล้วหันนี่เอาเอากิ่งบ่ได้เอากิ่งบ่ได้
เออน่ะ นาน สมพื้นมัน
เอาเขาในเฮือนไปเขาในเฮือนไป
มันถือ ขังอย่างเดียว ขังอย่างเดียว
ขังอย่างเดียวบัดขังไว้เลย
ขังไว้เลย อย่างเดียวเลย
มาเขาในเฮือนมาบ่เฮ็ดมา
ขังมัน ขังมัน ขังมัน
มาเร็ว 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 มาเร็วเขาในเฮือนปะเขาในเฮือนปะเอาเร็ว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 เอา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 มันเป็นนั่นนั่นทิ้งว่าเจ้ากินเอาจังมามาเงินหวัดดีจ้ามาไว้ไปไว้ไอ้พิงถ่ายรูปเพื่อกันถ่ายรูปเพื่อกัน
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่ายรูปเพื่อกันถ่ายรูปเพื่อกันเออเออถ่ายรูปเพื่อกันมึงมึงมันสิละพิงอ่ะนอนลง
เออนอนลงเออนอนลงหมด
เออนอนลงถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาสุจ้า
ถ่ายรูป จ้าเลย
สุจ้า
นี่จากเพิ่นทาหยัง
สุจ้าก่อนแล้วสุจ้าก่อนยิ้มหวานยิ้มหวาน
จากเพิ่นเฮ็ดทาหยัง จากเฮ็ดทาหยัง
ยิ้มหวานยิ้มหวานมันเป็นไห่ค่ะเลยพิง กัดปีมัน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 
เอาไปมันเอาไปมันอืมจัดการ
กัดปีมันเอาเอากัดปีมัน
จัดการจัดการมันจัดการมัน
กัดปีมันเอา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 
อืมจัดการมันกระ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 
เอาสุจ้าบัดสุจ้าบัดนะอันนั้นเงินสุจ้าอะ
จ้าทำไม
จ้าซะก่อนเฮ้ยลูกอีหามเอาจริงบ่ได้บ่บ่สุจ้าบ่ให้
เออ เออบ่ให้เด้อบ่จ้า
สุจ้าก่อนอันสุจ้าบ่บ่สุจ้าเขาก่อนบ่ยานเอา
ญาติเอา
เอามา
จ้าสวยก่อนจ้าสว
นี
ย่
ดีใจ
เอ้อ
ดีใจเงินเลย
ท่าดีใจวันนั้น
เอาไหมดีใจดีใจเอาไหมเอาไหมเอาไหมทำไหมเอาไหมอ่ะดีใจดีใจถ่ายรูปถ่ายรูป
เออ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเย้นะว่าเย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอเอ้ พูดเบิ่งกล่องเบิ่งกล่องเบิ่งกล่องวะ
ลอง ลองเพลงน้ำลองเพลงน้ำลองเพลงน้ำ
อ่ะลองเพลงมาได้ไหมลองเพลงมาได้ไหมอุ้ยได้แล้ว
เย้ไปบายบายเด้อพิงจะไปเตรียมแนวกินมึง
มา บ๊ายบายกันบ๊ายบายก่อน
บาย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 ก่อนฮะเนี่ยก่อน
นั่นไอ้เงินในมือนี่เงิน
ในมือนี่ ในมือนั่น
ในมือนั่นเงินนั่น
ในมือนั่น
ยกขึ้นในมือนั่นยกขึ้น
ในมือ
วายมันลืมที่ล่ะ
ในมือเจะของนั่น
วา ย
นี่
ใส่ใส่มาสั่น
นี่ดิ นี่
ว้ายเอียงเป็นบ้าหันมา
นี่ นี่นี่นี่ เออ นี่นี่นี่
ว้าย
โอ้ยเนาะจ้า
โอ้ ยลง
จ้าเลยโอ้
ณเดชน์
ยว้ายว้ายเฮ้ยเห็นภาษาสิบทุเรียนไหล
เอ๊ะเป็นตัวที่เว้ย อุตตาลึกกูตาลึกกู
เอา มักได้หัน
เย้
มักได้หัน
แค่อยู่ในทางมันหยาดเงินนะเดี๋ยวมันเห็นหยาดเงินมา
เออ ไปบายบายแล้ว
เสือมาเสือมาเสือมา
บาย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 แล้วพิง
บ๊ายบาย
พิงจะไปเฮ็ดเวียกแล้วแล้ว
โนโนกันโนโนกันเลย
บายบายก่อนเอาบายบายยิ้มใส่กล้องก่อน
โนโนแล้ว อ่ะยิ้มซะก่อนยิ้มซะก่อน
เร็วเร็วเร็ว เงื้อจะเป็นเห็ดทาอีหยัง
เอ้ยมันจะตีแต่น้ำผิง
อือคิวฟิล์มมาเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้ FC จากอ่าที่เพิ่นอยู่อเมริกานะเพิ่นกะ
โอ้อเมริกา
มื้อนั้นที่ร้องเพลงเนาะเพิ่นก็ว่าให้ฟิล์มกับบอล
โอ้อันพี่พี่ต้าใช่ไหมผมจำได้จำได้ใช่ไหมคนละคนบ่
ไม่ไม่คนละคน อันนี้เป็นพี่เขาไม่อยากออกนาม
โอ้ปูบ่ประสงค์ลงน้ำบ่
เออ โอ้ยมันคือมือถือฟิล์ม
ไม่ไอโฟนมัน drop แสงแบบนี้อยู่แล้ว
เอาเหรอโอเค เพิ่นกะให้ฟิล์มกับบอลผู้ละหาร้อยเนาะร้องเพลงมื้อนั้นเนาะเออกับมีโอกาสมื้อนี้กะ
ครับ ครับผม ประสบโอกาสดีพี่น้องมื้อนี้
ถูกต้อง
มีเวลาว่างพอดี
มอบให้ขอบคุณพี่พี่ทางอเมริกาด้วยค่ะที่ support
อุ้ยขอบคุณหลาย ๆครับผม
คนรอบข้างของพิงแล้วก็เอ็นดูฟิล์มเอ็นดูบอลเอ็นดูทุกคนนะฮะกะอ่านี่
ทำพิธีหมอบบ่เนี่ย
ทำพี่น้อง
ฮัลโหล
โอเค นี่ นี่แหละพี่น้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อวยพรเพิ่นนะฟิล์ม
กะจั่งใดกะขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาเฮ็ดงาน มีโชคมีหมาน มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะครับกะจั่งใดก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
ครับมื้อนี้ก็มากินหมูกระทะน้ำกันเด้อ
ครับมาครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะเจอกันไลฟ์สดเนาะ
เจอกันครับผม
โอเค ไปแล้วไปเตรียมของกันพี่น้อง มาพี่น้องเตรียมของนะจ๊ะเตรียมของมัก นี่แหละที่จะร่วมกันลูกนี่สิ่งที่ซื้อมาวันนี้ แม่เทร่วมกันเลยบ่เทเลยเนาะซื้อลูกชิ้นกับปูอัดมาพร้อมมาเสริมพี่น้องมาหั่นแล้วก็นี่เต้าหู้ไข่นะผักอยู่ร้านมีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อ อันนี้คือที่ซื้อเสริมมาเนี่ยหมู
ไอ้เอาอย่าเพิ่งอันนั้นอย่าเพิ่งอันนี้มันเอากินให้อันนี้ให้หมด
ยายาหั่น อันนี้ให้หมดก่อนเหรอ แต่ว่าพวกนี้ก็แบ่งเอาเนาะ
เออ
โอเค เดี๋ยว ทัพพีอยู่ไหน ยืมทัพพีหน่อย มา อันนี้ก็สื่อมาแยกต่างหากพี่น้องสั่งกิโลมัน มันเดี๋ยวน้อย นี่ ตีนไก่ไม่หั่นเหรอ หั่นแล้ว ไม่เป็นไร ใส่ไปเลย อืมคุกแค่นั้นก็ข้างหลังก็กำลังพัดปลาหมึกพี่น้องเห็นณเดชน์คุณตาคุณยายกินแล้วนะฮะน้ำจิ้มเขาก็ซื้อแบบสำเร็จมาแซ่บเพื่อเอาพี่น้องแล้วได้ก็ได้ อันนี้ เออผสมกันเลยเซงจี้เซงจี้นี่นี่อะเปลี่ยนมือได้ป่ะครับ
ฮะ
เออเปลี่ยนมือถือวันนี้ฟี่เป็นผู้ถือกล้องวันนี้มา <laughs> มารับมอบมารับมอบ
คนละหม้อคนละหม้อ
คนละมอบ
คนละมอบเหรอ
เออคนละมอบ
เข้าใจ
ของบอลนะฮะยัง อ่า
มันคือแบบ
ขอบคุณพี่ FC จากอเมริกานะคะที่เอ่อสำหรับอันฟิล์มก็ได้ไปแล้วนะเหลือบอล
ได้แล้วครับ
ก็ เออ <laughs> ได้ไปแล้วเออลองเพลงมวนๆมือหนึ่งอาจจะได้ลองอีกอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาของมึง
อุ้ยยี่สิบบาท
อันนี้ของมึงเนี่ยของมึง
ระหว่างการ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าห้าร้อยบาทเออขอบคุณ FC แล้วก็อวยพรให้เพื่อนนะ
อ่า อุ้ยมาจากไหนเนาะวันนี้เนาะ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ อวยพรให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงกับว่าไปตัว
อัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยที่ยิ่งขึ้นไปนะครับเออ
เออขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าว่าไปตัว
โอ้มาไหวงามแท้
นี่แหละ
ระหว่างที่เฮากำลังถ่ายทำนะพี่น้องก็มีแบบ
เออ
มีเสียงเอฟเฟกต์ special effect ประกอบฉากเนาะพี่น้องครับ
ย่าย่ากำลังอัน
กำลัง
ผัดกะเพราให้ณเดชน์อยู่
โอ้
เออเดี๋ยวอันนี้สีแดงเป็นสองส่วนกันแล้วกัน
นี่ครับพี่น้อง แบ่งเป็นสองส่วนครับ
น่าช่วงอีกนาน
เออเอินไปแล้ว
จะดีแล้ววะ
แทงสองส่วน
นี่พี่น้องผัดกะเพราปลาหมึกครับ โอ้ใส่พริกเป็นตาแสบดากครับ
ณเดชน์มากณเดชน์มาก
เพราะว่า
ก็มักเผ็ด
เพิ่นกินอันนั้นบ่แล้วเพิ่นกินหมูกระทะบ่แล้ว
เออ ณเดชน์เพิ่นนั่นกินหมูกระทะบ่เลยเหรอจ้าก็ต้องกินแบบนี้แหละซื้อแบบเป็นกิโลมาพี่น้อง
เป็นคนที่แบบ ถือถือกล้องสองมือบ่นิ่งเด้
ป๊าด บ่เป็นหมูธรรมดาได้ไหมเนี่ย
มันหมู
หมู
หมูแต่งหะนะ
เออ
ต้อยกับว่าขาดดิ
ไงครับ อ่า
เขาเอิ้นว่าชิ้นพิเศษสำหรับคนพิเศษหรือเปล่าพี่
จัด มากลางๆ
แบ่งครึ่ง
วัดเครื่องหนึ่งอยู่อะ
อืม
ไปเดี๋ยวไปจัดจัดอันนี้ถ่านะคะจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันได้ไหลฟ์สดเนาะโอเค
ปิดกล้องปิดกล้อง ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
อะ อะไรนะอ๋อ
เออบ่เป็นแบบนั้น
เอายังตัดออกอะไร
แบบโปะ
แบบที่
เอายัง
อ๋อแบบปิดกล่องสิบ่โอ้เออเอาไหมเอาไหมกันเอาไหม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 โปะโปะครับเอาเอาไหมเอาไหม
ว่าย่างมาแล้วก็ปิดจังซี่แหม เอาไว้บ่ เออเอา
เอาเอา
เอาเอา
เออ
ได้ได้วะ
เออโอเคโอเคมา
เออเอา
โอเคหนึ่งสองสามอะเดี๋ยวไปพอกันในไลฟ์สดนะจ้าพี่น้องไปเจอกันจ้า
เอาไหม
เอานี่คือว่าขึ้นแฟต
เออบ่จักได้เจ้าบ่เปิดวะเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดบ่ติดว่าคั่น
บอกใส่ไปกัน กดแล้วบอกว่าอยู่
เอาเอาเลยจักตัดออกเอาเอา
โอ้ยเออเอา
เอาหนึ่งสอง
มันคือว่าเปิดแฟตปะ
บ่จักแล้ว
บอกใส่หันหน้ามากันนะ
อันนี้เด้
เออมันก็กดอยู่เนี่ยมาพี่น้องบาทนี้ก็เตรียมนะคะกับคุณนาเขามาแล้วนะคะ พี่อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ว่าเออเสียงเสียงคุณน้านี่เพราะว่าซั่นเออเพิ่นเคยได้ยินเพิ่นก็เลย เจ้าเสียงมวนแล้วก็เลยให้
อุ้ย
ติบนักร้องติบ
อุ้ยมีติ๊บด้วยเหรอคะ
เออมีทิปด้วย
นักร้อง
โอ
ค่ะนี่ไงม้อบให้คุณน้านะคะ
ขอบคุณนะคะ
มอบครับผมไทยไทยครับผมไทยอะ
เออไว้พรหน่อยนะ
เอาทำทำวิธีมอบ
ไว้ว่าไว้ว่าแบบ
มอบแล้วมอบแล้ว เออ
เอาไว้พรนะครับ
ภาษาอีสานเนาะ
ภาษาอีสานมันฟังรู้เรื่องอยู่
จักหน่อยครับ
ขอให้อยู่ดีแม่นะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปัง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 ค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณดี
สลอดสแล หากินดิ
ไปเดี๋ยว ไปเริ่มไปกินกันเลยนะคะแล้วก็จะไปพอกันในไลฟ์สดนะจ๊ะพี่น้อง ไป
โอเคถ่ายแล้วปิด
วันนี้พี่น้องวันนี้วันนี้
ไม่จักไกลๆเลยที่
เมื่อนี้วันนี้เป็นงานวันเป็นวันคล้ายวันเกิดของณเดชน์นะคะ ครบรอบ 52 ขวบ
เก็บตักมันมีมีก็แบบซื้อเนี่ย
เกิดมา 26 ปีไม่เคยซื้อเค้กให้ณเดชน์เลยค่ะนี่คือครั้งแรก ไป
กล่องมันก็สิอันจักหน่อยได้อพี่น้องเวลาพอแสงมันโทรศัพท์พิงไลฟ์สดอยู่
อ่า เอ้ยยังไปเลยครับ
เขาเสียเอาแน่บ่
โอ้ยเทียนคือหยุดไว้เลยวะ
เขามาว่าเงินเร็วๆเอาโอ้
อ่า
ครับบ่เป็นหยังบ่ให้
ห้าสิบสองขวบนะฮะ ไป
ไปครับ
Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday to you เอาแม่ถือ
Happy
Happy birthday Happy birthday
แต่ละ แม่มึงได้บอกนี่แม่นบ่แม่มึงเพิ่นเป็นโครงการได้นี่
Happy birthday to
มากระลูกเจ้า ตัว
ได้ส่วนอยู่เป็น
you ได้อยู่
เออเอา
Happy birthday
เอาเอามันคือโง่ลงคงลงคงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ผู้มานานบ่เขากล่องบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเชียงแมงครับเชียงทองเชียงแมงวะทองเชียงแมงวะเชียงแมง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อืม
Happy birthday to you
เนี่ย
อืม
อ้าว
อ้าวเปล่าก่อนดี
พ่อได้บ่
ระวังกัน
ไว้
อวยพรก่อนดี
ขอ
เออ
ขอพรซะก่อนขอขอพรก่อน
ขอป้อนก่อนยังเป่า
พ่อเท่าใด
ฮะ
ให้ถูกเลขถูก
ยก
เนี่ย
รางวัลที่หนึ่งไปตัวตัว
เออ เออ
คิดในใจตัวเนาะ
เออ
เออเบารวดมันจะพักเออ
ให้คอยเว้าบ่
เออ
บ่
เบารวด
เอาเอา
บ่ให้ผู้ผู้จัดนี่บ่
บอแมนเว้ยออธิษฐาน
หอยจะคล้องอะไร
บอกจะพร้อมกันอธิษฐานเอาในใจ
อธิษฐานในใจ
โอ้ย
เออ
ปีแรกที่พอจัดงานมาเกิด
เออ
แต่มันเกิดบอกนั่งเลย
หาสิบสองปี
แต่มันเกิดมากนั่งเนี่ย
เกิดเกิดมาที่สองปี
ตั้งแต่พันเกิดมา หาสิบสองปี
เอาสิซะให้ไปหน้าซุมือแข็งแรงกับพ่อนะ
อ่า
เออ โอเค
เออเอ้ยมีอะไร
อ่าอยู่ดีไม่แห้งกับพ่อแหละเนาะไปไปหน้าจุมือบ้านเขาบ้านหน้ามันง่ายสะดวกสะดวกเขาเต็มเรา
เออ เออ
กระแพงจะสิบ้านถือรางวัลที่หนึ่งนี่
นะ
เออ
ได้ก็สิ
เออ
เอาน้ำเนี่ยแถมแถม
ได้ดูสิ
เอาเถื่อเถื่อไข่ใจเพี้ยนถือแล้วทีหนึ่งเด้อกับไม่พิง
เออสาธุ
สาธุ
กับน้องน้องสาว
ตบมือตบมือ
เออ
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 เอาได้แล้วบ่
กับทีมนี่จบไปไว้เด้อเด้อหนังสือ
โอ้ ขอบคุณครับ
กับนักร้องเอ้ยให้ดังทั่วประเทศ
เออ เออ
เอ
เออ
เออนะ
อ
เออ
อย่าเลือกให้บริษัทเขารถให้เด้อ
เนี่ย
เออคนขับรถ
เออดังว่า
เออ
เออ
เอาเป้าเลยบาทเดียว
มีอะไรคนกระปูได้หลายๆคนกระปูได้หลาย
ไม่ใช่ไร เออ เอาไม่ใช่
เอาไม่ไรเป่าก่อนซ้ำ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้หาสอง
เออ
เก่าแน่นอน
นี่ละงวดหนางวดนี่คอยซื้ออยู่มันบ่ออก
เออ
งวดหนาเนี่ยมันออกแท้แน่นอน
งวดนะ
แมนบอล่ะพี่
เอองวดหนานี่ละ
หาสองอีกที
หาสองนี่ละ
ไป
เออ
เออ
อันนั้นแกมาสู้มีอะไรเนี่ย
ได้เสมอ
จัดไป
คือว่ามาแตะไก่
เออ
ไอ้ดอก
เป็นหนีไม่ยังไล่ไว้อยู่เด้อคันว่ามาแตะผุน
มาได้ใส่
ประเทศนอกนั่น
โอ้ผู้นั้นนะบ่ได้ได้ได้ครับ
ลืมแล้วบ่เออ
อันนี้ก็เป็น เอ่อ
เราดูว่าแม่นเหรอเนาะ
เอ๊ะ
ลูกข่อยจะไปเมืองนอก
อืม
ใส่หลายข่อย
อืม
เห็นหมดเลย
เอาใช่ละ
อันไหนล่ะพี่
แม่นไหม
โอ้มีอ c เซสซอรี่ด้วยมีแบบของขวัญพิเศษนะ
เออ อันนี้ก็เป็นของขวัญพิเศษนะคะ
อืม
สำหรับ
นี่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 
ณเดชน์
เออ
อ่ะ
นี่นี่นี่
โอ้นี่นี่เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
อ่า นี่นะคะ
ไปเออ
อ่าหนึ่ง
พอ พอ แค่นี้พอ
วะ
ถือขายให้ยี่สิบ
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่หยังนี่ไม่หยังนี่
อันนี้บ่แมนอันนี้เอามานับเบิ่งซื้อว่าครบบ่เอาไว้หมองเก้าเอาไว้หมองเก้า
โอ้เออเอาเออเอา
อันนี้นี่จังแมนนี่อันนี้จังแมนนี่
โอ้ยเป็กซ่าคอยเป็กซ่า
เออ
เออ
เป็กเดียวก็พอที่ทำนี่อ้าว
จ้า
นั่นตัวอันเข้าว่าอันเศร้าบาทเนี่ยพ่อได้แก้ได้ถอนไหม
พอ เออ
นี
แน่นอนเลย่
เออ
สุดยอดเลย
ลูกเหรียญมันดิ
เรียนดูเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะคะ
เนี่ย
เกลียดละเด้อหันหันนี้นั่น
อันนี้ก็ใส่จนฮอดเมษาเด้อ
โอ้ มาโดนเนี่ย
จนฮอดเมษาเด้อนี่เด้ออ่า
จะไหลที่พ่อมึงนี่
เอาใส่ถุง
อ้าว
ไว้ก่อนขอเงินอย่าๆใส่
ในพันหนึ่งเนาะ
เนี่ย
เซ็ต
เออ
มอไซค์คันนั้นบริษัทพ่อป่ะ
ไปน้ำมันใส่เออไป
นี่แหละครับพี่น้อง
ไป
จัดไป
เออไปลูกก่อน
ใจบ่ติด
ได้ออกเลย
ได้
อ๋อเป็นยัง
เออ
อ่ะปิดกล่องเด้อ
นั่งนั่งรถด้วยนะ
เอาพอเอาตัวมานั่งนี่
เออมันต้องมีไปพอกันที่ไหนเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์สดพี่น้องกำลังไลฟ์สดอยู่
เราเฮ็ดให้กินไปที่ เดี๋ยวกันมาเดี๋ยวเรากันมา
นะมากินน้ำกัน เอิญมันเยลิเนี่ยมันเหมือนมีมีพลังงานอะไรบางอย่าง <coughs> ซ่อนอยู่ <coughs> ขี่รถมาตาม ผู้ใดล่ะดึกดื่นเที่ยงคืนมาเที่ยงคืนก็มานี่ เอ้า ผู้ใดล่ะนี่ มาหาใครคะ มาหาใครคะ
ไม่จะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเขาปิดแล้วเหรอครับ
อ๋อ มันเที่ยงคืนแล้วนะคะเขาปิดแล้ว
อ๋อครับพี่
มาทำอะไรคะ
เปล่าผมเมามาผมอยากอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเมาเหรอคะอ๋อ อยากกินก๋วยเตี๋ยว อืม เดี๋ยวหนูพาไปเอาไหมคะ
อืม
มาแต่ไส
ส่งเมียครับ
โอ้มาส่งเมียเหรอครับ
ครับ
อืมถ้าไม่มาถ้าไม่มาส่งเมียนี่จะมาหาเพื่อนไหมนี่
โทรหาก็เรียก ทักหาก็เรียก
เอ้าก็ก็ก็นึกว่าอยู่ซอยหนึ่งนี้
ส่วนหนึ่งมันม่วง
อ๋อซอยหนึ่งมันม่วงบ่
มึงสิไปอยู่บ่นี่
ไปไส
กูก็เป็นทรงคือจั่งสิเหลื่อมเหลื่อมตาจักหน่อย
กูต้องสัมภาษณ์ก่อนว่ามึงมึงมึงมาหากูนี่มึงมีเลสไนอิหยัง
เราก็หม้องเก่าเราหั้นล่ะ แต่ว่าเว้าไปแล้วเว้าไปหลายปึ๊บ เอาสดสดนี่ปึ๊บ เมียกูเบิ่งมาเบิ่งย้อนหลังปั๊บปั๊บ
อ๋อ อ๋อ
เกม
อ๋ออ๋อเกมบ่อ๋อ ไปนั่งเล่นที่บ้านเพื่อนหนูเหรอ
จ้า
อ๋อ ไปนั่งเล่นเฉยๆเนาะไปกินเบียร์สักขวดสองขวดก็พอมั้งเนาะ
ทรงนั้นน่ะรู้เอง
น้ำเต้าหู้บ่ดึกๆสิต้องซดน้ำเต้าหู้เดะเนาะ
แม่น เต้าหู้ ปาท่องโก๋ก็มีคือกัน
เที่ยงคืน
ปาท่องโก๋สด นม นมข้นหวานจักหน่อย
นมข้นหวานๆจ๊วย
ลำยำ
เอ้ย
เฮ้
เฮ้ยเนาะ
ย อีหมู่ อีหมู่ลืมหมู่
ฮะ
เพื่อนลืมเพื่อนนี่เขาว่าเพื่อนลืมเพื่อน
อืมมันบ่คือเอาคิดฮอดเสมอเดะรักตลอดคิดฮอดเสมอ
เดือนฮื้อเดือนหน้ากูก็เข้าปาก่อนแล้วกูก็บ่มีเวลาไปหาหมู่บัดนี้ ยามกูอิสระกูก็จะมาหาหมู่
จั่งซี้ล่ะชีวิตโสด คือกูนี่นั่นล่ะมันสบาย อันพวกมีเมียนั่นนายออกจากแก๊งเราไปเลย
อาทิตย์นี้คือมิดซะวะ คือจั่งปกติไอ้ซันลงทักมาหาผู้บ่าวอาทิตย์นี้ แต่ว่าอาทิตย์นี้คือเงียบเลย
เฮ็ดงานเนาะเห็นมันดู๋อยู่เดะล่ะ แต่ว่าหั้นบ่ค่อยได้เสวนากันดอก
มึงสิเซาส่องหน้ากูได้จักเวลาใดเดี๋ยวนี้กู
ฮะ ก็โดนโดนมาเทื่อก็ให้ถ่ายแหน่
มึงมึงต้องไปตัด
สัมสัมภาษณ์
ตัดออกปึ๊บ
เออ เอาเอามึงวางแผนดูเอา
ตัดออก เนี่ยเห็นบ่ ค่อยค่อยเห็นความชั่วกูแล้วนี่
เอาบ่ Say hi FC นะ อันนี้คือเพื่อนเพื่อนหนูนะคะโอ้หวายงาม
สวัสดีครับ
มาหาเพื่อนผิงมีธุระอะไรหรือเปล่า
มากินก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อ มากินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงคืนนะนะ
มากินก๋วยเตี๋ยว
กะเตียวเหรอ โอ้ยเนาะ ถึงขั้นขี่รถใหญ่มาขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยวน่ะ อืม
มอไซค์มาบ่ได้ บ่มีมอไซค์ขี่
หรือว่าจะไปที่อื่นหรือเปล่าเนี่ยแล้วจะขี่รถใหญ่มาเนี่ย
นั่งชมเล่นเบียร์กันเฉยเฉย
อ๋อกินเบียร์ที่ไหนเนี่ยโอ้ย
นี่มีใครมาเม้นหรือเปล่าวะ
ฮะ ไม่มีไม่ได้ถ่าย ไม่ถ่ายไม่ถ่ายแล้วสด ถ่ายคลิปไว้เฉย
เออ ดีดีบ่ได้ตัดออก
อะไรนะอุ้ยมันมืดป่ะเพื่อน
ได้กินอยู่ดอกมึงอะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดแล้วนะครับโอเค
สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วครับ
ค่ะ โอเค
อ้อ หนักใจ
เออ